ไปแล้วครับ เดี๋ยวลุยกันหน้างาน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับกิจกรรมดีๆจากคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญกับกิจกรรมทดลองขับหนึ่งวันกับคันที่ใช่นะครับ กับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จ่าฝูงสายพันธุ์ใหม่นะครับทลายขีดจำกัด วันนี้กับเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ เผาไหม้ดีเยี่ยมประหยัดน้ำมันนะครับ เร็วแรงปราดเปรียวทรงพลังนะครับ มาพร้อมเกียร์ Synchro Shift นะครับ เข้าเกียร์แบบ smooth สบายนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับทำให้คล่องตัวเร็วแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ วันนี้มาโลดแล่นณบ้านด่านตำบลด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับการทดลองขับพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มาลงทะเบียนนะครับ รับเสื้อยืดสวยๆนะครับ เสื้อยืดจ่าฝูงพี่กระทิงเปี่ยวจ่าฝูงสายพันธุ์ใหม่ไปฟรีๆเลยนะครับ คนละหนึ่งตัวใส่โก้เก๋เท่ๆนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้และที่สำคัญนะครับสำหรับแทรกเตอร์รุ่น แอล ห้าสองสองแปด นะครับ เรายังมีผานห้านะครับสำหรับไถกลบตอฟางนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ภาครัฐเน้นนะครับ การปลอดการเผาตอซังนะครับคูโบต้าเราก็มีการพัฒนานะผานรุ่น สองสองห้า Heavy Plus นะครับ มาให้ลูกค้า ใช้ไถกบตอฟางกันด้วยนะครับ ลูกค้ายกนิ้วให้เลยนะครับว่าผานรุ่นนี้ไถกบตอซังได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้นะครับได้รับการตอบรับนะครับ จากลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ มาทดลองขับต่างประทับใจนะครับ และก็ยกนิ้วให้เลย
โอ้ย
สมกับเป็นพี่กระทิงเปี่ยว
บาย เนียบ จวดสายจวด
สายพันธุ์ใหม่ทลายทุกขีดจำกัดจริงๆครับ ไปชมภาพบรรยากาศในงานกันเลยครับวันนี้
เสียงเครื่องมันนิ่มเนาะ
เฮ้ย ของใหม่
ถือว่าจังไหนเอ้าความรู้สึก
ก็ถือว่าดีถือว่า สุดยอด ตั้งขี่เมาอีกอันนั้นจังหน่อยให้มันนี่ขี่เมามันมาจังซี่มัน
ลูกค้าท่านนี้นะครับ เคยใส่ แอล ที ศูนย์สองแปด มาก่อนนะครับ
นิ่มเลย
ต่างจากรุ่นที่เคยขับป่ะครับ
ต่างต่างไปมา ใบอันนั้นคือบ่ได้กันละลูกได้
รถที่เรียกว่ารถรถของแท้รถของแท้
บ่เอาขัง